Hay, bạn. hay hết nhá đường mà kẻ lại hay hay dừng luôn <laughs> ายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเด้อสุขุสุขนเนาะพ่อเอฟซีฟังลาวฟังไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาธุนนเฮาคือเก่าเด้อเนาะเอามาพกันมนีแวะมาเล่นนําทางน้องน้ําใสพี่น้องเอ้มื้อเช้าเมื่อคืนนีเนาะฝนตกเทางนี้ฝนบ่ตกบ่ทางนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ฝนเป็นไอเนาะอ้าวฝนบ่ตกบ่ทางนี้แม่ตูเอ้ยสดีเด้อ โดยฝนบ่ตกบ่ตกแห้งไดบ่คือดินแห้งไวแท้ซ่ําแม่ตู้เออใส่น้องนําใส่อ๋อโดยๆเดี๋ยวย่างไปหาเพิ่นก่นเด้ออะเดี๋ยวย่างไปหาทางน้องนําใสโอ้ฝนตกคือสิแห้งไวแท้เนาะตเครื่องปลูกของฝั่งเราอือเฮ้ต้นมะฮงโอ้ วอกมันเนาะนอันนี้เป็นวัดเป็นไอเด้ตาเต้ต้นมะฮงแล้วงามผู้แว่เยอะนั่งนั่งนั่งใส่อ่ะอีละสบายดีเลยเด้อสบายดีเด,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 ด้อประตูนั่งไปบ่เด้อ นะอย่างนี้ใส่กี่ฟุลดนั่งยังโยกไปไหนสามโอ้บ่งพักต้นมะเขือมันตายเลยสามขึ้นโอ้โหฝนตกอยู่มะเขือนี่วัอนี้แหละนั่งไปสั้นวะนั่งยงโยกไปไหนโอ้คัดขาเนาะอ่าเฮ้ยอ่โอ้เฮ้ยว่าปลูกต้นมะเขือ เปี่ยงเครื่องคุ้มมะคุโอ้มเ oh, คืออนีอันนี้น,น,นะข้าวเคลื่อพลอยอะอ๋ออ๋อกกาเดินมเคือข้างกบคุณ oh. นยบ๊ะจุดเนียวกาตนมาลบตัวในข่งมันบวปานง่ายดอกม,มันห่วยแล้วกับกถิ่มปมม mm. มมลูกไม้หม mm mm. าวงามจะนอตืนแกปลูกอเกาามันห่วยแล้วกับทนถิ่มหนด ปลูกใหม่ฟูรังน้ำใสให้เฮ็ดยังเดี๋ยวพี่เมาแกะเครื่องฮดบ้านนี่เห็นคุ้มลรยให้ให้เดือนเป็นเรื่องหรือเมื่อยเพปลูกร้วาเย็นฮดท่านให้ว่จับใส่สีดแล้วล้วพอปลูกไร้อเวลา เออผูกุ้มเลยอืมอืมอมเป็นเมื่อยเิ่นยันเมื่อยจีเอ่อูจับสายฮดแล้วแล้วอีไรมยก็พักพอก่วนเออเฮ้อกเ่าก็ได้นั่งกัลละสัตเือไปเมื่อยกับพัอดเมื่อยกับพักพอนเนาะออผูแม่งันขี้ให้ขี้เหียนกินในได้โมกเตงนี่เถ่าเอ้ย ถั่วเราก็งามขึ oh, Boy, so um ้นแหละจ้งกัเป็นหมากแ้วเนาะอีหล่าจะลองปลูกแล้วว่าต้นของเจ้วมันสิเป็นหมากบอใช่ไม่น้อยนี่เพิ่งนี่โอ้ต้นของเพชรต้นเพชรสามเดือนี่งวงาดูกับนีอ่ะพี่มงงวแล้วก็เตกยอดไปเยุบปุ่นซ้ำดนป็นดอกอ่ะเท่าพี่

ปมาผูกคคบรเลยสิขายท่านบ่ปลูกหลายแท่านน,น้อน้ำใสเนาะแม่ท่านผูกผูกเต็มบ่เลยผูกทางหมักทั่วแล้วกันเลยคนดูคนมันอะไรนี่ไปเด้สิไปนั่งขายนี่ฮะพ <laughs> ี่เราปลูกตเต็มบ่เลยฮะเจ้าบ,บ่าผูกอือผูอีหลา ออออโอเคติดไปเลย้อก่อถากับปลูกล้ำอีกแมกกกกกกนคันมันเป็นทรายยางเนาะยัง่าเาะเจับใส่โคดรลวเนาะอันนี้เป็นทอ่อเจ้าซื้อเองบ่ทอ่อนี่โอ้คันลอันนี้ก็แพงอยู่บ่แมนบ่ เท่าเท่าไรอันนี้เช่นนึ่งเส้าหพันจักแม่นนี่จักเซ็นนี่หาหกเซ็ตเปดขันคือสายนี่กับประมาณสามสิบเมตรเนาะได้เลยสามสิบเมตรเนาะขันมีสายไงให้น้ำใส่สายจับหัวลดน่องน้ำใส่เนาะให้ให้ให้ยอมดิเออว่าให้ยอมว่าคือให้ยัง ว่าไม้อัวหาบ่งนาทีกันเด้อเป็นการตลาดอ่อเดเอาไปขายไปซื้อออุณนี่เลยเป็นขล่างถอยรถพักเออคิสวนอันนี้มันสวนของเงิอไซส์สะโพอ่อพอเลยอยู่เพิ่นอออันนี้เพื่อนโดยคุณเดินเทียนมากเนเพ่อนลงเออเออเออเอ่อยางยางมังแกงกับปูมังแกง่เอออ่างงกับปูกังหงข้าวต้น

มันจำบ่ได้บไรีมีแห้งเห็ดค้างมาเนะาะต้นมะคุงแล้วอ่าฝมีแต่ทางนี้แล้วมันมีใบไผ่เนาะพีะ่ละไม่อยู่ห้องไปลรกพี่หัวจิงไข้ละกะติดวาแหละว้าเตอร์พีฮดว่าก่อนนั่นกันเอาไหมฮึฮด เาไปใช้มาใชบุไดเลยเ่อเหตการบุได้เขาเคเหตุยหตุนสวน,นสวนบนนี้ปลา,าเขาเขาคอยเหตอกันไปเหตุก,การนี่มันมาไหวขึ้นกับบเอาแม่เลไนสมัครอี่ไปอ่านนี่ตกไปทำอะไรอีทเลยฮรับสมัครางงาห,หลนัลโหนฮัลหัลโหลฮัลหลฮตัว<อ>ดหลนัลโหรฮัลโัวเฮัอ่อนฮหฮงเฮาลโคือหมูัลโหลฮัลโฮหัหลฮ่ลโฮัลาหโห้ยหลโหลัลูลัล ได้ปลูกเอคอยเฮ็ดเอาแม่นเ้าวเแล้วต้นกระวินข้าปลูกหัวเก่ามุ้งซีม้งซื้แม่นวันนี้ปลูกแล้วก็มีแต่หดแล้วบัดนี้เนาะอันหดนี่ข้าลูกแต่สามมงมาลูกหดปลอมน้ำขึ้นแล้วก็เลาะหดเคยแจ่งมากข้ากระแล้วเปลอมน้ำขึ้นไว้นี่ก็ส้าสาเอาวลาขาวแม่นเติมมากกับไปไปมั่นที่แถวเจ้ากับเติมตลาดเติมมาเศร้าแล้วก็ออกตลาดแล้วเพราะตลาดนี่คนขายแต่จังม้งนี่ ตนเศร้าหันหกโมงแปดโมงตนแรงอันมีมีทุกมือวะสามหอยหกโมงมีทุกมือตลาดนี่เออตลาดแวตลาดแรงมีตวตลาดนั้นมีแต่วันพุ่วันพุ่นเมี่ยคะมีขายก็เป็นนางมือมือวันพุดนี่มือมือเลยอถาวันธรรมดานนี้มีแต่เศร้ากับแรงอตามสบายเด้วยเพรอะว่านั่งนงอีกอ่ะเมื่อยวะ เมื่อยบ่ายังไห้นะเฮ้ยไห้ายังวันนี่นะเออเมื่อวันพ่อฮันเ่องไปออกปลีนกีฬาปลีนกีฬาเหนื่อยวดปวดขาเออปวดขาเหนื่ได้ให้เฮ้ยเฮ้ยไม่ตีให้เมื่อยก็พักพอนพักพอนมีแห้งก็จะเหงื่อเหลืหนึ่งหนาติ๋วขึ้นนะครับพ่อพด พอธยนพอหบหยเนาะฮ็ดพอหกอพเคยหหยอยู่บ่จะพหยดอวนี่คือยันจ้ะบ่ไ้ก็บเฮ็เแี่ยพุลูกพุดเข้ามักเปนลูกแขายดีปลูกใหม่เฮาน่ะปลูกคือเฮายานบงจะยานบละบ่กบ่าลยิิมานี่ว่าจะปลูกมางาเด้นี่ยังบลายอยู่ในงายขายดีบ้งาง โดนงูจิ้บิบมีอ๋อในมันน่ะเลยฮกเชื้อสวนเพื่งนนี่เียม่ย่อนไ้ในงาจตีผ้าตีผ้าลดเสงหาดว5จิตหมาพันถึงทั้งสวนเพิ่งนฮอกเดินหาเดินฮกฝนตกแล้วประวานงานในงานกันว่ะครได้วานปีหนึงแล้วเราเกิดได้เลยเออมันในมันเหียนโนแม่นีกายพอกระทังอยู่นี่ครับผมีหัว ฝนตกบุดีบุรีกินได้ประมาณสองโลนึงโดยเอาไปเก็บสารเนี่ยมันร่นถิ่มตว่าปีนี้ว่าสิทั้งน้ำไม่อีกวันโดยฝนตกแห้งว่าคืนนี่อยู่พี่บ่แห้งใั่ไหมเพราะได้ดินเลยถ้าเบิ่คือว่าขี้ดินมันแห้งคือจอกทางบ้านเราแห้งได้น้ำจนอ่างทางโบมี่อันนี้โบไลแห้งไล่ไล่ดินที่ซื้อแห้งอยู่ห่อนบ่ล่ะ กินข่าวกับยังมาเนี่ยเมื่อนี่วะโดยฉันได้กินกินแล้วกระทู้ไม่กินเป็นสาวแล้วคุณนะฮักหย่าเรางามสักมางามเทิไรเศ้าคุณเศ้าหนีเต็นไปเต็งปูอันกวานพักกาศช่อมเน่กะพักซี่เนี่ยข่า ติดปูพักบ่งพักหอมลาบท้องปลอมตินน้ำไงดินมันงามเนาะปลูอยังกับพ่อปลูกอยูอ่ไเลยก็แบ่งามแต่ว่าเขาึข้นกับใจเขาพี่ใจเขา,าเห็นนะเขาใจะใส่เขาบริปปาใส่เขาอยู่แนน้ำมันนี่มันก็เป็นดินดำหนังสูนท้าน้างกับดินแหง้งมันก็จะสันนะแข็งเจริญเพดินมันเป็นดินทรายเด้วยมันพดแล้วมันก็ซุ่มไว้ พ่กัวขาสิขุดได้นนห้องเห็ดสองแถวคนมะไม้คุ้มหลยแล้วนำมาใส่แซ่เมียเแี่สไปให้ไมมเห็ดเียกอื่นน้ำโบกหเขามาขุดด้วไุดใจขุดด้วกระปูกรดคนาาเดียวสิไปพุ่นก็ไปที่ไม้น้องเม์กันเล้ก็เห็นแล้วโหเี่เคยไปหรอเบิ้งร้วบ่ยัง ไปน่งอย่างเงี้ยอยากไปก็ไปขี่รถถีบไปแล้วแหละผูกขี่ไปผูกเยอะผ่านปวนเมื่อยวุ่นไปขี่ไปแล้วแหละผูกมวนได้อยอะผูกมาจะนายเอ้ยมีเอ้ยไม่ก็ออกมาแล้วนี่อยากไปลิงก็ไปอยากโบมีโมก็ไปเล่นได้มาหดสามขึ้นคืนเดี๋ยวว่าถ้าปวดตัวเงี่ยมันเสือตายเทามาปลูกขึ้นปลูกขึ้นเยอะ ม,มันเดืดตายมันแดดมันห่อนเนาะผมันเปื่อยแต่ปลูกมะเขือมะพริกมีเดือนหกส่วนแซ่มาจะปลูกเดือนสิเนาะดีนยั่ยเยี่มมากอย่งงอยากไดหัวที่ไข่เป็นรอยกอแต่คายดีนหมไข่นี่ปลูกตามแค้มหัวมันจะคักรึยัวงระดื้องัวจองปากมันฉีลมอยู่บ่เนี่บมันนั่นใบ <tinc S 2> <giving S 1> ม,มันเดียวเหี้ย จะป้องกันเนียนลูกในเออคูออ้อมค่ะกวนยังเจ้ากเห็นปลามองโมกนแล้วตีนปลาล่ะปผูกยางหรอผูกปอันนี้แม่บนกันจะไปตามสบายเด้พอด้อยโดยโดยอยากไปนะ่ไม่บนกัไปไปน่อยากไปะไปสิกาไปไปราไปก็ไปว่าจะกมะหุงนี่ลูกไม่เพราะท่านกสานผู้ให โดยจากกระปุกอย่บ่ปุกอ่ทีโดยปกของนไรก้งไงไปวัดไป่ะว่ไปว่ะเรียบร้อยปได้เยียดงามแล้วมนไสเลยเียดงามแล้วเนี่ย จะเขาว่าอสานมาปุ๊บห้าสิบห่านว่าห่อนห่อนแมียนช่วงนี้มันเดียวกับห่านเดียวกับนาวพนบ่เคยอยู่สบายโดยกูไปเล่นกีฬาหลายเพู่เจ็บกล้ามขาเพื่อนโก้กูอสีให้นะเล่นกีฬายังไงนะกาะย่างบกบ้านกเกะกระโดดกบเคยแรงแข่งกันดิบ่เคย ได้ที่ได้เลียนเช่นกันนงได้ได้ที่นั่นได้ที่ซองบ่ได้ที่หนึ่งไงกรเโอดเรีนหันไอริสมึงเดกระโดดหันกระโดดนีแล้วก็จีขาเพิ่งดูยแม่ก็สั่งยาเขียวเพิ่งยุบเพิ่งยังจีบกูเซ้าอยู่เพื่อ ให้แต่ก็เก็บขาดิให้เก็บขาเดียวบัดบัดก๊กมาเคลือนอะไรขาก็เจ็บสีคดได้บ่บ่ขาแป้นัเห็ดกินยัางมันย้งไงมันจอเ้าในแม่คั่วปากกระป๋องกินนางกินต้มไข่กับมันนั่นกับมีพ่นด้กอะกับยังอีก คิดฮ้วพ่อแวมาเล่นน้ำบุสิไปที่ไม้อะไร่าเห็นวัอาทิ์ก็เลยแวเล่นน้ำใสโดูนะซื้อขนมมาฝากก็ไม่ได้ซื้อแบบมันหวานนอกเนี่ยเป็นวัดเป็นไอซื้อแบบกินกรอบกรอบแคบแล้วพ่อดูยกินหวานกินเย็นลายแล้วพูดนั่นนะจานข้าวที่ ไปพูดก่อนแบเนี้เด้เยสบายดีะเด้อสบายดีเดี๋ยวสมุนจีออกไปตีนี่ว่าจะเพื่อนน้ำใสไปของน้องแมงสี่ไก่จำดไปน้ำกันเด้อนะโอ้ดทางออไปส่งานเลยวย I'm yeah. yeah. yeah <laughs> โอ้โ oh. oh, ดวคนะ่นะมาฮอตดเลย,ยนะนะคลิปนี้เขากับิจ๊อทนี่สักกอนเขากันในคิปหนานะขอบคุณไปทงังทุกที่ทีทุกคนที่บงคลิปและบัข่ามโฆษณาเนานะสำหรัาาบคลนะิปน,นี้อมลาพาจากไปแล้เนาะเขอกันในคลิปหนาเลยขอกลาอ้าคำว่าสบายดีอยากบ้านน้องน้ําใสมานะบ้านน้องมีกะ ประมาณสามนาทีส็าลยดีแา่ลงเบสจุดสุกสุดก้อนก็กันไม่ชิดหก